สวัสดีครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่ทุกคน ที่เบิ่งไอ้ช่องพ่อใหญ่บวงหัวยุ่มพุ่นน่ะเขาเจ้าเปลี่ยนให้แล้ว มื้อนี้แต่งตัวหล่อเด้หัวล้านพร้อม มื้อนี้สิพามาอั่น นั่นแหม พามาขุดไอ้ หญ้าไหมหญ้ามะรุงของผู้เฒ่าเด้อ ผู้เฒ่าผู้ใดที่ว่าเจ้าเจ้าของเป็นเฒ่าแล้ว อันบักเขียมันบักเขียมันนั่น เลน มันบ่อั่น บ่แม่นบักเขียดิบมันมันบ่ดีปานใดบักเขียต้มมันบ่เข้าตานี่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 ยา ต้นบักตำยานไหมครับต้นบักตำยาน เฮาเอาหากมันมาหมักตำยานนั่นล่ะ แล้วก็ไอ้อันนึงอีกอะโอ้หากหอมๆอยู่บ่นี่อืม สิพามาขุดเอาเอาหากไปดอง ดองเหล้าก็ได้ผู้มักเหล้าแต่ว่าอั่นข้อยบ่กินเหล้าข้อยก็กินสไปซ์ เอาว่า เอาไปดองใส่สไปซ์ห่วย เจ็ดมือเท่าแล้วได้ผลบ่พ่อใหญ่เอ้ยอย่าว่าเด้อนี่ กำลังมังชานี่ขึ้นมาตึงๆแล้วบักเขียวเผากลายเป็นพริกบักเขียดิบมันเถอะ สี่เกเดโลด <laughs> เห็นบ่นี่เห็นเห็นเห็นบ่ เบิ่งคักๆเคี่ยวบักตำยานบ้านเฮาล่ะมักฝาดๆกินกับปลาแดกบองแล้วพ่อใหญ่ มื้อนี้มื้อนี้สิมาขุดให้เบิ่งเนี่ย เห็นบ่ โอ้ยแนวอัน ตั้งกล้องบ่เป็นเนาะพ่อใหญ่เนาะ ว่า โอ้ยขาดแล้วพี่น้อง ขุดแห้งโพด ขาดแล้วก็บ่ยากหรอกขุดเอาไหม เรื่องสรรพคุณแน่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย เจ็ดเจ็ดวัน เจ็ดวันรู้ผลเด้อพ่อใหญ่ โอ้ ขาดแล้วพี่น้อง มึงดู หากมัน มันต้นน้อยมันก็หากน้อยเนาะคือคนนี่ล่ะ ผู้น้อยก็ของน้อย <laughs> บ่เป็นหยังดอก อัน นี่ เอาอันหอมนี่เพิ่นไงหอมหอม หอมดีดี ยามเฮาดองสไปนี่โอ้ยกลิ่นหอมหวย แต่ว่ามันก็เริ่มสร้างสถานการณ์แบบที่ว่าฮอดเจ็ดมื้อ
เจ้าไปหนาวผ่านมา
เจ็ดมื้อนี่ว่า บักเขีย บักเขียเผาจังซี่ดีด ดุ้งจังซี่เลย <laughs> ขนาดเฒ่าปานนี้ละยังยังดีดอยู่
เจ้าแต่งงาน
เออ
ผู้อยู่บ้าน
บอกยาดีมันเถอะเคี่ยวกำยานมัน
ตั้งแต่
อีกอันนึงนะ
ซึมมองป่า
ไอ้
จิตใจลาความ
นี่แม่
เอานี่ก็บ่ได้ฝันลายแน่นอน
ไอ้
ฟ้าห้องย้อนไปทางเมือง
ต้นหมาคือกัน ต้นหมาเอาไปดองใส่กันโลด ต้นหมานี่บำรุงเด้อบำรุงเลือดบำรุงนั่นดีดงคือกัน
น้ำตาคนให้
แต่กี้บ่ฮู้จักดอก
ก็บ่ได้
ตอนเฒ่ามานี่ก็เลยลองเบิ่งกันนะ สิมารอแต่ไอ้ อิหยังหากน้ำขมหอมอิหยังที่ว่าใบลายๆนั่น
มาเหมือนดังฝัน
อันนี้คือกันหมักตำยานก็คือกันอันนี้ตัวผู้ดิอันนั้นตัวเมีย
คนจนเขาเลยทำเมิน
หาว่า
ล้าวเหลือเกินหัวใจ
บอก พี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้โถเฮา
ฝนกับเสียงฟ้า
คือว่าอยากให้ อยู่นำลูกนำหลานโดนๆกินอันนี้หนึ่ง
ใจเศร้าอังอุลา
เส้นเลือดสิบ่อุดตันสอง
ลมหนาวถึกผู้สาวฮัก
ไอ้
ต้มมันขมในใน
สิบ่ได้อันหยังปวดหัวเวียนเกล้าหยังเพราะว่าเลือดมันแล่นดีอันเถาะ เขาเอิ้น ความนั่นมันบำรุงร่างกาย
ผลงานเพลง
มันมันบ่มันกินปุ๊บหายปั๊บคือจังยาแก้ปวดเด้
สีสำราญ
กินไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งขออาทิตย์หนึ่ง กินไปเรื่อยๆ ขุดเท่าใดขุดมาดองรดดองสไปไว้ถ้ากิน กินคนเดียว
แฟนเพลงนะครับ
เฮ้ยเมียกินน้ำก็ได้ผู้ใดมีเมียเมียกินน้ำก็ได้สิว่าเท้าเท้า มื้อนี้บ่ต้องไปไสดอกเด้อ <laughs> เฮาฝนตกลิ้นเฮาเฮาอยู่บ้านนี่ละให้ลูกให้หลานหนีโลดหัวดิโอ้ยผู้เมียสิวางซั่นแล้วเนาะ <laughs> ที่เราเพิ่นว่า <laughs> คนเฒ่า
ผู้ใด
นะว่า
มาเบิ่งแล้วนะครับขอบคุณ
เทียน
เอฟ ซี นะครับพี่น้อง
อันนี้
เอฟ ซี
ได้หากประจำยานแล้วบัดนี้ที่
พี่น้องเด้อ
สิเอา
หกสิบหก
หากอันนั้นนำเดี๋ยวบัดนี้
หกสิบหกปีแล้วนะครับ
หากไอ้ ต้นหมานี่มันอยู่ใกล้ๆกัน
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube นะครับไอ้หนุ่มเสียงใสเบิ้มพลานชัยครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้นะครับ เบิ้มพลานชัยรวมพร้อมด้วยทีมงานนะครับบ่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่บัว ทั่วกรุ๊ปนะครับหรือว่าพ่อใหญ่บัวหัวยุ่ม ยาวนะครับพ่อใหญ่บัวหัวยุ่มยาว แล้วกับแม่เตียนเดือเดินนะครับอาจารย์สา อาจารย์ดิ้นสาราเล็กคอร์ดหรือโลกของเพิกนะครับ หลายคนละเอียดแล้วก็ทีมงาน เยี่ยมอาหารนะครับ ครับมี เมนูเด็ดๆนะครับมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีเมนูเด็ดๆครับมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็คือ เป็นการเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเฮานะครับมกดักแด้ครับ มกดักแด้
โอ้หอมเหมือนกันไหมไง ต้นไม้ก็หอม โอ้มีแต่น้ำหอม แล้วไปดองใส่กันเลยไหมไง มื้อนี้ บอกยาดีแล้ว ทั้งไม่ใหญ่ทั้งไม่ใหญ่ล่ะ ยา โรคผู้เฒ่า อยากให้มีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ยา ยังล่ะเขาเอิ้น ยาสมุนไพรนี่ล่ะดีที่สุด บ่แพ้บ่หยังกินแล้วมีแต่มีแห้งมีแห้ง <laughs> แต่ว่าเฒ่าๆว่าต้องไปไสดอกว่านี่ พอจะพานอนอยู่บ้านว่าดิ คือลูกหลานหลายๆก็สิว่าเฒ่าๆออกมาหน้าต่อเฮาว่าดิ มันไปสร้างบรรยากาศใหม่เนาะ <laughs> เอาแค่นี้เหรอ <laughs> คลิปนี้จบแค่นี้เหรอ เดี๋ยวหัวรุ่น <laughs> สิมาบอกยาดีอีก <laughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนช่องใหม่เด้อบัดนี้ <laughs> เสียงพ่อใหญ่บัวหัวยุ่มบ่นะ <laughs> เสียงบัวหัวยุ่ม <laughs> โอ้ยมันหัวยุ่มแล้วเสียงบัวหัวล้านหมดแล้วเนาะพ่อใหญ่ ตะกี้ว่า ไอ้เสียงบัว ทั่วมอนกุบว่าซั่นเพิ่นว่ามันยาวโพด แล้วเอาเสียงบัวหัวยุ่มเนาะพ่อใหญ่เนาะอ๋อกราบสวัสดีสุขุสุคน ไปลาละมื้อนี้เวียกนี่ <laughs>